สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับบ้านกีฬาคนเกษตรเฮ้คนกีฬาบ้าเกษตรเฮ้ถูกแล้ว
สวัสดีครับ เฮ้ยถูกแล้ว
วันนี้เราซิ่งมาก่อนอีกระปูนะ
เมื่อนี้มาหาแนวกินแรง
เรา
จะไปเฮ็ดหยังก็
ก็แบบขี่เครื่องบินมาสวนอิตาลีนะดูครับ นี่มันคือสวนอิตาลีนะ
สวนอิตาลีเลยเหรอ
ใช่
คนญี่ปุ่นนี่นะ
เดี๋ยว หาอีปู
นะครับมาเบิ่งหาอีปูบัดนี้กระปูวันนี้เด้นี่เด้นี่เด้
อีปู阿拉斯加
นี่นี่นี่หูหนึง นี่นี่
โอ้โห
มาเบิ่งวิธีการก้นอีปูว่าเฮาสิ ได้จักโตมื้อนี่
เอาตัวเดียวพอ
นะครับเอาจักหาแนวไปพ่นแรง นะครับนี่ใส่ละหาหูอีปูนี่หูหนึง
นี่เด้ลุง นี่หูเนื้อง
อีกระปูอีกระปูบ้านเฮาเอิ้นอีกระปูนะครับ เดี๋ยวลอง sample มึงก่อนหูแรกสิมีบ่
ท่านผู้ชม เราเจอปูอลาสก้า
โอ้คือแกนเถอะ แกนเถอะวะ
นี่มันคืออะไรอ่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล
นี่คือสิอยู่ได้วะอีปูนี่ แกนค่ะแกนเนี่ยเถอะ ว้า สู่เสียมบ่ อีกระปูไหม
ตอนนี้เรากำลังขุ
เกษตรอีสานครับ
ดดินอิตาลีอยู่นะ
หาแนว
ผม เช่าเครื่องบินมา10 กว่าล้านอ่ะ เพื่อจะมาอิตาลีทุกคนอ่ะ ไม่อยากคุยเลยนะ อย่าลืมอันดับแรก กดสีฟ้าก่อน สีฟ้าอันที่มันเป็นรูปเยี่ยมนะ แล้วก็ เริ่มกด อันกระดิ่ง แชร์ให้ผู้อื่นเบิ่งนำ เขาค่อยสิไปกดไลค์ เอ้ยสิละ แจ๋วแจ๋ว ลุงเฮ็ดดีๆนะเด้อฟาดปากนี่ ได้ดีๆเลยนี่
โอ้ยตกถึกจมลง
โอ้ โอสเตย์
จมลู มีบ่
<laughs> ยังขี่รุดตูดเลย
อีหยัง ได้บ่
มีอะไรเลย
เดี๋ยวเบิ่ง
นี่มันเรา มันเป็นตูดอะนะตูดไข่ ส้มมันขี่อะครับ
เอาเก่งหรือตูดล่ะ
เอาเบิ่งดูจบเบิ่งดู
จม ดู
เห็นบ่เออนั่นล่ะอยู่ทั้งนิ้วก้อยนั่นน่ะ อยู่ทั้งนิ้วก้อยหูจักนิ้วก้อยบ่ เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
นี่ไงหนึ่งตัว มึงดูจับมึงดูมันหนีบมืออยู่บ่มันตายอยู่บ่
no เอาหนีบเลย
เออ
แองแอง
นี่ได้แล้วตัวหนึ่ง ไป
อีกตัวบังก่อน
หูต่อไป เมื่อแล้วครับ นี่หูต่อไปหูไอ้เบิร์นหูกบบ่ครับนี่ คือเปลี่ยนดีแต่ว่า มึงดูนี่
เปลี่ยนตรงนี้เพื่อนคือขา
บ่ดีดีบ่ดีอาจจะเป็นหูกบเด้อแต่ว่าบ่มีน้ำวะ
กดรถ เห็นว่าเขาเช่ามาแล้วนะ
ลงเต้าเครื่องบินมาเลยติ
มัน ดูบรรยากาศได้นะ เย็ดเค นี่มันคือสวนอิตาลีของเราอะนะ คือเราชอบสวนน้ำส่วนตัวด้วย ตรงนู้นตรงนู้น เป็นไง พี่คุย ถ่ายถ่ายถ่ายพี่ อย่าเอะอย่าเอะ
บอกใคร
บอกค่อยนี่ละ อุ้ยลุง
โอ้ยปูก็เลิกเสียละ
คุยได้จังไงวะ ผู้ชม เราเจอแขกของเราแล้วนะ
จะเจอแขกของเราไหม
เจอเลย ท่านผู้ชมไม่ต้องเสียใจหรอกนะ ที่เขา ล็อกดาวน์น่ะ เราก็สร้างบ้านเองเลย เฮียเค บ้านโคตรหาเฮ้ย ก็สวยอยู่นะเนี่ย ไม่มีวิแววเลยครับลุง
มึงดูจกมึงดู
เอามา ผมสวยเอง
นั่นๆเห็นบ่เนี่ย
นั่นไงเห็นแล้ว
หลังนั่น
ตัวไรเนี่ย
<laughs> ตัวไรนี่
มันทำอะไรไม่ได้
น้องแกมายังนี่ ไปหาหูญี่ปุ่นดู
ลุง อุ้ยลุง
เอาได้ปะ
คนอีก โอ้โห กดเลย
นี่ได้เห็นแล้ว
เอาไหม
โอ้มึงตายแล้วตี
<laughs> งัดขึ้นมา
ได้แบบ
เออ
โอ้
ว้าว
ย
อีปูตัวสารหน่อย
เอา ตัวที่ สอง
The Fat ครับ The Fat
ไหน
ไหนไหน ไหน
โอ้นี่ได้หูหนึ่ง
เราก็ได้สั่งโตแล้วนะ จะไปป่นยำแมลง
ได้สองตัวแล้ว
นี่นะครับ คือครอบครัวของเรา เช่ามาคนละ10 กว่าล้านอ่ะ
ต้อง 50ล้านมึงดูที่ตึกอันนี้เด้อ
ขี่เครื่องบินมา
เอาเครื่องบินน้ำอยู่ตลาดนัดบ่
ใช่แล้ว มันคือ
10 กว่าล้านนี่คือร้านค้าบ่
มาแล้ว
10 กว่าล้านนี่คือร้านค้าหาบ่ได้
เฮ้ย
เอาอย่ามาเพิ่มเบิ่งนี่ล่ะตั้งใจไปหาน่ะ
โอ้โหโอ้ยโอ้ย
จัดการ เออนั่นน่ะ
โอ้ยแม่งง
เออจังสี่ได้ไหมเว้ย
หน่อย ตัวเฮียอะไรวะ มีอีกบ่ลุง
หยุดหยุดหยุดดูหำ เบิ่งดูหนู
นี่
เห็นได้เห็นบ่
เห็น
เอาจับเบิ่งดูได้บ่เออ จับโซ่ไอ้เด่นดู
โอ้
เออนี่ ละ
my god แกจะไปไหน ไปไหน
อืม
อ้าว
เออ
นี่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 
เออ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 เฮ้ยเจ็บเจ็บ
หนูเอาใส่ก้อนเดือดหนูอยากมันหนีบมือ
ท่านผู้ชมมันดีมือผมแล้วนะ
น่าน้องเกถึงมันหนีบมีแป๊บเดียวเอง
ไปไปหาพระ
โอเค
ครับครับว่า
ลุงเดี๋ยวลุง แมงวะ อู้
ฝูงวัวฝูงควาย บ้านฉันที่นี่บ้านฉัน เบิ่งดูที่นี่บ้านฉัน
มันคือบ้านอิตาลีนะ
บ้านอิตาลีอิตาลีบ้านฉัน
แม่น
เออเสียไปหันละ นายแต่มันเลือกเหลือต้นนี่
ได้กี่ตัวแล้ว
ได้เกอ นับเอาเองนะ กาสำหรับมื้อนี้ เฮาก็ได้อีปูมา
แล้วก็พัก
13ถึง14เนี่ยนะครับ เฮามาเบิ่งพระอาทิตย์ครับ
ครับผักเก้นขมนะ
แล้วก็เฮามาเบิ่งพระอาทิตย์ครับ พระอาทิตย์สีแดงเหมือนไข่เจียว เว้ย
ก็
ไข่แดงเอ้ย
มื้อนี้ก็ไข่ดาว
อืมใช่ใช่
ก็ มื้อนี้ซ้ำนี่ละเดี๋ยวสิไปกินข้าวแลงนำกันป่นอีปูกับ ผักแก้นขม นะครับจะซ้ำนี่ฝากกดติดตามฝาก เบิ้งบอกน้อยๆนี่นะ ฝากปิดช่องดูหลังจากขึ้นรถมาโอ้ขึ้นยังก็ ขึ้นเครื่องบิน
เครื่องบิน
ลงมาสวนอิตาลี
มันก็แบบ ชิวๆนะ เฮ้ยมีคนดักยิง
โอเค ไป บ๊ายบาย
เว้ยเว้ย ตีพวยว่ะ